ต่อมาเราก็จะมาอยู่กันในส่วนของการพิสูจน์ที่มาของสมการพาราโบลา ซึ่งก่อนที่เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ เราก็จะมารู้เกี่ยวกับนิยามของสมการพาราโบลากันก่อนค่ะ ซึ่งนิยามนะคะก็คือเซตของจุดบนพื้นระนาบ ซึ่งมีระยะห่างจากจุดคงที่เท่ากับระยะที่ห่างจากเส้นคงที่ โดยจากนิยามนะคะ เราก็จะได้ว่า PF ก็คือตรงนี้ มันจะเท่ากับ PQ ซึ่งก็คือตรงนี้นะคะเราก็มาเขียนกันก่อนว่า จากนิยาม จะได้ว่า PF เท่ากับ PQ ซึ่งเราก็จะมาทำการพิสูจน์กันเลย ก็คือ พิสูจน์นะคะ เราก็จะให้ PF เท่ากับ PQ ซึ่งเราจะหา PF ได้ยังไง PF เราจะเห็นว่านี่ P กับ F มันจะเป็นจุดถูกไหม จุด 2 จุด ดังนั้นเราจะหา PF ได้จากระยะทางระหว่างจุด 2 จุด ก็คือจุดกับจุดนั่นเอง เราก็จะได้ว่า square root ของอันดับแรกเราก็เอาพิกัด x ลบกันแล้วก็กำลังสอง ก็คือของ PF ก็คือเป็น x กำลังสอง แล้วก็ของอันหลังก็จะเป็นพิกัด y ลบกันแล้วก็กำลังสองก็จะเป็นy ลบ p กำลังสอง อันนี้ PQ ก็จะเป็นค่าสมบูรณ์ของ y บวก p ต่อมานะคะเราก็จะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้าง ทำไมต้องยกกำลังสอง ก็เพื่อให้ root มันหายไปถูกไหม เราจะได้คิดกันง่ายๆ ดังนั้นเราก็จะได้เป็นx กำลังสองบวก y ลบ p กำลังสองถูกไหม ด้านนี้ แล้วด้านนี้ก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมเลย ซึ่งค่าสมบูรณ์อะถ้ามันยกกำลังสอง มันก็จะเป็นกำลังแบบมันก็จะเป็นบวกปกติเลยงั้นเราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ y กำลังสองบวก2หน้า หลัง บวกด้วยหลังกำลังสอง แล้วเราก็มากระจาย y ลบ p กำลังสองเราก็ได้เป็น x กำลังสองบวกหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสองเท่ากับด้านนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเราจะเห็นว่ามี p กำลังสองเหมือนกันแล้วก็ตัดได้ ด้านนี้ก็มี y กำลังสองเหมือนกันเราก็ตัดได้ แล้วเราก็จะได้เป็น x กำลังสอง แล้วเราเห็นไหมว่าอันนี้มี 2py อันนี้มีลบ 2py แล้วก็ย้ายลบ 2py ไป บวกได้ก็จะเป็น 4py นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของสมการพาราโบลาค่ะ โดยจากรูปก็จะเป็นสมการพาราโบลาที่เปิดตามแนวแกน y นั่นเองค่ะ